วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันภาคแรกๆว่านี่บ่ได้พ้อกันพี่น้องนะครับว่าติดธุระติดงานขาวดำพี่น้องเอ้ยจนว่าค่ำมามืดจนว่าอ่าครับมืดปืดตาก็บ่ได้มาเฮือนนะครับ <coughs> ก็เลยบ่ได้มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับอ่าบ่ได้นำแนวทางมาฝากพี่ต่อน้องกันคือเก่านะว่าพี่น้องเนาะนะครับก็บ่เปลี่ยนพี่น้องนะครับเดี๋ยวหาว่ามันตกหล่นอะไรนะครับแอดมินก็สิพยายามติดตามหามาให้พี่น้องได้พิจารณาพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับหลังจาก ที่รัฐบาลเพิ่นประกาศไปงวดที่ผ่านมาก็สี่หกนะครับ อ่าหกสี่หกนะพี่น้องเนาะข้างล่างก็ห้าแปด โอ้เลขงามอยู่พี่น้องเลขห้าแปด <coughs> ขออภัยหลายไอ มันมันฝนตกดีดีช่วงนี้พี่น้องว่ามันสิอวยหมู่ก้อนนี่ครับอ่าเมื่อวันที่ วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่สิบแปด โอ้ว่าฝนสิอวยเพราะว่ามันมันฝนมาจากตะวันตกตั้งแต่มันตกเป็ดตะวันออกเนาะเดี๋ยวเบิ่งมันไป นะครับมื้อเช้านี่มื้อมื้อเช้าก็ตกบางเที่ยงก็ตกอีกนะครับที่บ้านแอดมินเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เอ้า มันก็ย่ำยังเป็นย่ำฝนอยู่ปลายฤดูฝนกว่าเลยนะเดือนกันยาตุลานี่พี่น้อง ผลล่าสุดประเทศสุดท้ายก็สิแม่นทำหางประทีปออกพรรษาเนาะยางขี่ไหลมันไปเนี่ยถ้าบ่จะสั่นเขาใหญ่เฮาก็สิเอ่อแทบสิบ่ได้เกี่ยวเด้เนาะ <laughs> นะครับ อ่ะเข้ามาเบิ่งมาชมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ นะครับอ่าสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งกันประจำที่เขามาอยู่ในห้องประจำกันอ่ากูตามนั้นนะพี่น้องเนาะ <coughs> อ่าก่อนที่เข้าไปเบิ่งไปชมกับมาฟังคำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับมีเขามีหลุดมีถือมีผิดได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนัก <coughs> ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับมีเข้ามีหลุดนะครับอ่าก็บ่ได้อ่าการันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดได้พี่น้องเด้อจังได๋ก็พิจารณาเอานะครับ อ่ามาเบิ่งข้อมูลย้อนหลังกับพี่น้องแล้วของเจ้คำนวณแม่นสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องเนาะใส่นอบันเนาะ อ่ามันหลายหลายพี่น้องบ่ทันได้บ่ทันได้เอาไปนั่นคันสิเอาไปอ่าทำความสะอาดหรือว่าหรือผัดอ่า อันนี้ยังก็ยังก็ไอ้ พี่น้องบางคนถามหาข้อมูลย้อนหลังแหน่มีบ่พะนะวะ <laughs> นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้ามาที่หกนะครับหกสี่ในพี่น้องสี่หกหกสี่นะพี่น้องแต่ว่า จับชุดไม่ถูกไม่โดนพี่น้องนะเพราะว่าชุดสูตรที่สองนี่บ่เข้าพี่น้อง สูตรที่สองมาแปดมาข้างล่างพี่น้องมาคนละทางพี่น้องห้าแปดนี่พี่น้องเห็นบ่ อ่าหกหกหนึ่งกับห้าแปดมันมาคนละทางถ้าเป็นหกสี่นี่ถ้าเป็นสี่กับแปดนี่คือโดนเต็มๆนะพี่น้องแล้วทั้งนี้ก็เป็น อ่าหกเก้าห้าไปสี่ก็สี่เข้าซึ่งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะแต่ว่า หลุดไปพี่น้องนะครับหลุดไปสลับของเจ๊คำนวณแม่นนะครับมีแต่หลักเด่นแปดเด่นหนึ่ง นะครับแปดมาข้างล่างพี่น้องเอ้ยหนึ่งบ่มานะครับมาหกแท่นนะครับอ่าสูตรหนึ่งมาหกสูตรสองมาแปดมาคนละมาคนละทางแหมพี่น้อง มันเลยบ่เข้ากันนะครับ <laughs> เอาก็ว่าเพียงพี่น้องเนาะมันก็อ่าถามว่า อ่าเข้าบ่ก็บ่เข้านะครับเข้าแต่ชุดวิ่งชุดออกกำลังกายเนาะโดยเฉพาะข้างล่างนะพี่น้องเด้อสูตรที่สองนี่เป็นชุดออกกำลังกายโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยหลุดปานใดนะครับแต่ว่า อ่าแต่ว่าถ้ามาจับชุดกับชุดบนบางเทื่อชุดนึงอ่าสูตรนึงถูกสูตรนึงผิดจังซี่พี่น้องบางเทื่อก็สูตร อ่าสูตรมาล่างมาบนมาคนละอย่างมาคนละแนวมันก็บ่เข้ากันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอากาศปิดเพียงแนวทางคือเว้าคือว่านะพี่น้องนะครับอ่าพี่น้องคันว่ามันบ่คือบ่มักก็แนะนำว่าผ่านไปซะก่อนหรือว่าโอ้มันคือความฝันความคิดของของของเจ้าของก็อ่าแนะนำว่าให้จัดนะพี่น้องเนาะ โอ้คอแห้งพี่น้องเดี๋ยวดื่มน้ำสักแป๊บนึงนะครับ อ่า <coughs> โอ้ยเนาะเอา มาเบิ่งข้อมูลใหม่นะครับข้อมูลงวดที่ใหม่งวดใหม่นี่พี่น้องนะครับก็จะน้อยตัวน้อยชุดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับคำนวณเลยน้อยแค่สามตัวสามชุดนะพี่น้อง โหโดนโดน หลายๆเทื่อที่ยังสิมีแค่สามชุดนะพี่น้องโดนโดนสิมีทีนึง นะครับถ้าบ่เลขบ่ออกหาบออกหามกะ อ่าสิบ่ค่อยมีนะครับแต่มันออกหาบมีโอกาสนะครับมีโอกาสจะมาแค่จะมีแค่สามชุดนะครับอ่าสามชุดบนล่างก็ว่ากันไปนะพี่น้องปกติจะมีหกชุด แต่ว่างวดนี้คลิปนี้นะครับหรือว่างวดนี้นะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมมีแค่สามชุดนะของเจ๊คำนวณมันจะมีตัวใด เนาะพี่น้องอ่าไปเบิ่งไปชมกันเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้ออ่า <coughs>
ได้ได้ไว้ไปหาอาบน้ำเด้อ มามี
หนึ่งทับสิบ ทับหกแปดเป็นงวดสุดท้ายของพรรษานี่พี่น้องนะครับ งวดเอ่อเพราะว่าอ่าออกพรรษากับวันที่ เจ็ดที่แปดนะพี่น้องเนาะวันที่เจ็ดนี่เป็นอ่าสำหรับ อ่า
ได้ยินแม่บอกปะ
พุทธศาสนิกชนสำหรับญาติสำหรับโยมสำหรับไม่ออกไม่ตนเฮานะพ่อออกไม่ตน
ไปหาน้ำไป
นะครับ
ไปหาน้ำโทรศัพท์แม่เป็นบอลคือ มันเล่นเกมมันห่อนตัวมันแข็งใส่พลังงานแบบไหนลูก มีน้ำธรรมดา
เอาเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอ่างวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า ส่งท้ายออกพรรษานะครับเป็นงวดสุดท้ายของพรรษานี้สำหรับชาวพุทธเฮานะพี่น้องนะจะออกพรรษาวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดได้เป็นของญาติของโยมของพี่ของน้องของทายกทายิกา นะครับของพุทธบริษัทนะพี่น้องของบริษัทสี่ <laughs> ก็มี ทายกทายิกาเนาะนะครับออกวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดวันที่แปดจากนั้นก็สิเป็นวันที่แปดนี่ก็สิเริ่มเลยเด้พี่น้องเริ่มเป็นบุญเทศกาลบุญเขา บุญกฐินว่าจะต่อไปเนาะบ้านใดเป็นกฐินก็บอกสู่ฟังเด้อแต่บ้านแอดมินนี่วันที่สิบห้ามือเต่ามือโฮมมือคำข้างวันที่สิบสี่ วันที่สิบหกก็มือเป็นมือทอดมือถวายนะพี่น้องว่าเป็นการ ทำบุญกฐินมหากฐินจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ ฉลองศาลาการประเรียนพร้อมนะพี่น้อง ใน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 มือเดียวกันในในงานเดียวกันนะพี่น้องเนาะ คือจัดฉลองศาลาพร้อมจัดทอดกฐินในในข้าวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ อ่าว่ามาพี่น้องมีอ่าศรัทธาอยากมาร่วมบุญร่วมงานกับมาเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบห้านะมือโฮมวันที่สิบหกมือถวายนะพี่น้องเนาะ อ่าวันเอาวันที่สิบหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับจากเจ๊คำนวนแม่นให้มาแล้วเด็ดๆเด่นๆนะครับสีมาหรือว่าเป็นอีกเรื่องนึงพี่น้องนะครับเด่นเด่นในสูตรเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนี่ยครับสูตรที่หนึ่งให้มาที่แปดหนึ่งสี่นะครับสูตรที่สองให้มาอ่าศูนย์นะครับจากชุดให้แปดศูนย์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์นะพี่น้องสี่มาพอพี่น้องเอ้ามากกระจัดได้พี่น้องเด้อนะครับแค่สามชุดงวดนี้นะพี่น้องเนาะแค่แค่สามชุดนะครับจะมีชุดใดมาจะมีชุดใดเข้าชุดใด ปังกะตามนี้นะพี่น้องเนาะข้างล่างแอดเขียนผิดนะครับก็เลยเว้ยมาเขียนข้างข้างใบคนละฝากกระดาษมันก็เลยอาจจะเป็นมั่วๆจังหน่อยนึงนะกะสิบ่เปลี่ยนข้อหูจักพี่น้องนะครับเพราะว่าเราไม่เน้นตัวหนังสือพี่น้องเน้นตัวเลขอย่างเดียวพี่น้องตัวเลขมันมีแค่ สูตรที่หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่สูตรที่สองให้มาที่ศูนย์นะครับจับชุดที่แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ สี่มาคือว่ามาอีกเรื่องนึงนะพี่น้องเด้อบ่ได้การันตีเจ้าของสูตรเพิ่นกับโอ้ยก็แล้วแต่มันสิมาสิบ่มาแล้วบาดาว่าเพิ่นว่าเออเว้าแบบเกียมตลกจังน้อยอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องก็คือว่านั่นแหละนะครับ อย่างที่แอดมินเว้าเป็นประจำประจำนั่นแหละนะครับอ่า สูตรแต่ละสูตรนะครับอาจารย์แต่ละสำนักมีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่วิจารณญาณมากกะจังจัดขัดกะพานพี่น้องหรือว่า ถือใจถือฝันเข้ากับความฝันเข้ากับ เลข ผู้ขามักแล้วว่าซั่นก็เอาบ่ว่ากันนะพี่น้องนะครับ เป็นบนฟ้าหรือว่าเป็นใต้บาดาลก็พิจารณากันเอาพี่น้องนะครับแต่ว่าเด่นเด่นวันนี้นะเพิ่นจะเด่นมาที่ศูนย์นะครับเนื้อที่เขาบ่เพิ่นว่าโอ้มักแห้งเด้อเพิ่นว่าเจ้าของสูตรเพิ่นว่ามักศูนย์นะซั่นเพิ่นว่านั่น จะมาไหมสูตรนะครับหมายเครื่องหมายแดงไว้เลย <laughs> นะครับอ่ะ อันแปดที่มาบ่งวดนี้พี่น้องเพราะว่างวดก่อนแปดมานะครับถ้าแปดไม่มาสี่จะมาไหมนะครับถ้าสี่ไม่มาหนึ่งจะมาบ่นะครับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าพิจารณาได้พี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับจะซื้อหาสลากกินแบ่งนะครับ หากว่าพี่ว่าน้องนะครับอ่าผู้ใดมีความฝันดีๆความฝันเด็ดๆหรือว่า อ่ามีแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับเนาะเราจะ มอบความปรารถนาดีหรือว่าแบ่งปันความปังความเฮงนะครับก็ยินดีนะครับเด้อทางช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะนะยินดีที่จะเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลาง นะครับแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาเห็นกันหลายๆคนหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นทางครูบาอาจารย์หรือว่าสิเป็นทางอาจารย์สูตรนะครับอาจารย์นักคำนวณหรือว่าเป็นเลขความฝันต่างๆต่างๆนะพี่น้องเนาะคุณพ่อคุณแม่ฝันดีฝันคิวฝันแม่น ยินดีได้พี่น้องเด้อสิแบ่งปันกะยินดีนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้เบื้องต้นข้างต้นคลิปนั่นแหละพี่น้อง จดบ่ทันดอกแอดมินพะนะจดบ่ทันก็บ่ยากพี่น้องกดแตะค้างไว้จดเอาโลดนะครับอันเบอร์โทรศัพท์ก็ได้บ่แพงดอก <laughs> นะครับเอ่อคอลเซ็นเตอร์อย่าโทรมาเด้อล่ะตอนเว้านำบ่เป็นเด้ <laughs> นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเจ้คำนวณแม่นนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณเจ้าของสูตรนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ